เป็นรุ่นที่หลายคนเรียกร้องนะคะ Tectonic สาม อาร์ นะคะ กำลังดีบุกสนุก
พี่เอามาให้เต็มสิบไปเลย ไอ้ตบมันตบมัน
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เต็มๆนะคะพี่เปอร์อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในมือเราก็เป็นรุ่นที่หลายคนเรียกร้องนะคะ อยากให้เรามาช่วยรีวิวก็คือตัว Tectonic สาม อาร์ นะคะ มีทั้งตัวนี้ ห้า ยู แล้วก็
ตัวนี้ สี่ ยู
ทั้งสองตัวนี้นะคะก็เป็นกริป จี หก สี่ ยู จี หก ห้า ยู จี หก นะคะ สีสันมีอยู่หลายสีเลยนะ วันนี้แหวนเป็นทีมสีแดงนะคะ พี่เปอร์ก็เป็นขาวน้ำเงินนะคะ
ขาวน้ำเงิน
ซึ่งตัวสเปคของอันนี้เลยเนี่ย มันก็จะเป็นไม้ที่ก้านค่อนข้างอ่อน แล้วก็
อ่าก้าวไปทางอ่อนนะอ่อนนะ
แล้วก็เป็นหัวหนักนิดๆ balance point อยู่ที่ สามร้อย
สิบ
วันนี้นะคะ ตัวนี้ขึ้นเอ็นมา ยี่สิบแปด ปอนด์นะคะ ก็เป็นความตึงที่จริงๆยังรองรับได้อยู่สำหรับตัว Tectonic สาม
อืมอืม
อาร์ นะคะสำหรับแหวนวันนี้แหวนจะยึดตัว ห้า ยู เลย พี่เปอร์ยึดตัว สี่ ยู เอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าคำถามก็คือถ้าเป็นมือใหม่มือเริ่มต้นมีงบประมาณประมาณ สองพันห้าร้อย กลางๆทำไมถึงชอบตัวนี้กันนะคะ
อ่า
เดี๋ยววันนี้เรามาไขคำตอบกันดีกว่าว่าตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงในการตีง่ายๆสำหรับใครที่กำลังอยากหาอุปกรณ์ใหม่ๆในราคา สองพัน กลางๆนะคะ เดี๋ยวลองมาทดสอบกันดูค่ะ
ไอ้ตบมันตบมัน
จับง่ายดีนะ จิ้มดีอยู่เร็วปะไอ้ลูกจิ้มจิ้มแบบนี้เหมือนว่ามันพุ่งเข้าตัวดี ตีดาดให้อยู่ ขอลองดูเซฟว่าผู้หญิงแรงดี จะตีได้ไหม จากที่เราได้ลองกันมาแล้วนะคะ ทั้งตัวอันนี้เอาคืนแบงสี่ ยู อันนี้ ห้า ยู นะคะ แต่จริงๆเราลองทั้งสองไม้เลยนะคะสำหรับแหวนมองว่าเป็นไม้ในราคา สอง พันหกร้อยเก้าสิบ บาท ที่สเปคสำหรับสายบุกตีได้ง่าย ไม่ได้เค้นแรงมาก มือใหม่สำหรับก้านอ่อนขึ้นเอ็นประมาณสัก ยี่สิบหก ปอนด์กำลังดีบุกสนุกตีได้ในเกม
พอละ
ห้า ยู อาจจะเหมาะสำหรับผู้หญิง ผู้ชายไม่ค่อยแนะนำแล้วกัน แต่ถ้าสำหรับตัว Tectonic สาม
สี่ยู
อาร์ สี่ ยู แนะนำผู้หญิงที่เล่นมาสักปี สอง ปีและอยากเพิ่มน้ำหนักในการตบมากขึ้น
อืม
แล้วก็ผู้ชายใช้ได้สบายๆเลยบุกดีเลย
สบายสบาย อ่ะเต็มสิบ
ให้คะแนนตัวนี้อยู่ประมาณลูกดาดก็ให้ประมาณแปด
ถ้า สี่ ยู ลูกดาดพี่ให้ประมาณเจ็ด
เพราะว่าห้าอยู่ว่ามันจิ้มจิ้มได้มันเร็วดี
ใช่ใช่อันนี้จิ้มจิ้มเร็วดี
ลูกเซฟให้อยู่ประมาณเท่ากันแปดเพราะหัวมันหนักแล้วก็ไม่ได้ออกแรงเยอะมาก
อ่า ทั้ง สี่ ยู ทั้ง ห้า ยู เลยนะ ลูกเซฟนี่คือพี่เอามาให้เต็มสิบไปเลย
อ๋อ
ไปนู่น ทดสอบไม้ครับ เดี๋ยวช่วยเอาไปตีหน่อยสิครับ
เป็นไม้อะไรคะ
ไม้ลีนิงครับ
ไม้หนึ่งหลินรุ่นอะไรคะ
Tectonic สาม อาร์ ครับ
อ๋อ มันมีคุณสมบัติยังไงคะ
หัวหนักก้านอ่อนครับ
อ๋อ แล้วเหมาะเหมาะกับใครคะ
เหมาะกับทุกคนเลยครับ เป็นไงครับ
ถ้าลูก save อะรู้สึกว่ามัน save ถึงหลัง ไม่ได้ใช้แรงเยอะ ลูกตบก็รู้สึกว่าเออมันตบง่าย แต่ลูกที่เราจะแบบวางอะการ control ลูกอะยังรู้สึกว่าตัวเองยัง control ลูกแบบไม่ดีสมมติว่าลูกมันมาตรงเนี้ยบางครั้งมันแฉลบแล้วมันก็เด้งออก แต่โดยรวมก็ถือว่าดีพอใจค่ะ
แล้วก็ลูกบุกลูกบุกอะคะลูกบุก ห้า ยู อะให้ เจ็ดจุดห้า แต่ สี่ ยู อะให้ประมาณ แปด ความรู้สึกเหมือนกับตี Axforce Cannon ไหม Axforce Cannon แบบรู้สึกว่าตัวนี้บุกดีกว่า บุกดีกว่า
อืม feel มันจะแน่นๆกว่า
อ่า มันจะ
บอกไม่ถูกมันจะแน่นเวลาปะทะอะ
ก้านอาจจะมีความแข็งขึ้นมานิดนิดนึงกว่าตัว
อืม
Cannon แต่ถามว่า feeling สองตัวนี้ถ้าแนะนำก็ยังอยู่ในจัดเป็นไม้รุ่นเริ่มต้นที่ราคาดีสเปคคุ้มพี่เปิ้ลมีอะไรเพิ่มเติม
ก็สำหรับพี่ก็ตัวเนี้ยทั้ง สี่ ยู ทั้ง ห้า ยู เลยนะ คือสำหรับพี่มันถือว่าเป็นไม้ที่ดีเลย เป็นของดีอะในราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ เนี่ยคุ้ม ถ้าเกิดใครอยากจะอัปเกรดไม้อะไรอย่างเงี้ยจากแบบใช้ตัวละพันกลางๆ ถึงพันปลายๆอะไรเงี้ยอยากจะอัปเกรดไม้แบบว่าราคายังไม่แรงมากไอ้ตัวเนี้ยคุ้มมาก หรือว่าใครจะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยก็ได้นะเริ่มต้น
บอกเลยถ้าใครเริ่มต้นมาจากไม้ราคา สองพัน กลางๆ ห้า ปีก็ยังใช้ได้อยู่นะใช้ได้
อ่าใช้สบาย
ยาวๆ สิบ ปีถึงไหมคะ ก็ถ้ายังตีอยู่ก็คง
ๆทำไมหักอะ
<laughs> นอกจากไม่หักอะถ้าคุณไม่โดนเพื่อนป้ายยามาก่อนว่าเฮ้ยไม้รุ่นนั้นออกใหม่อะก็เหมือนว่ายังใช้ได้อยู่นะ
อ่าอ่า อ่า
ก็เป็นไม้ที่ใช้ได้ยาวๆ แต่ว่าถ้าตัว เอ็น ก็แนะนำนะคะ ก็คือให้ขึ้นจากสเปคที่เราตีอยู่ปัจจุบันก่อน อาจจะแบบยี่สิบสี่
อืม
ปอนด์เนาะกลางๆอะนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าสัก สองสาม เดือนบางทีถ้าเราตีเรื่อยๆอะมันจะหย่อนสเปคความรู้สึกมันอาจจะไม่เหมือนเดิม ก็แนะนำขึ้นใหม่ ถ้าสำหรับคนที่ตีรุ่นท็อปมาแล้วจะลงมาตีนี้ได้ไหม ต่างจาก Big Bang ไหม
ต่างจาก Big Bang Big Bang ก็จริงๆถือว่าเป็นตัว ขึ้นขึ้นไปนะกลางๆบนๆนะจริงแล้วต่างไหมก็ต่างนะแต่ตัวเนี้ยพี่จะรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะแน่นกว่า Big Bang เพราะน้ำหนักมันมากกว่า Big Bang มันลักษณะแบบคว้าเร็วตบเร็วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นสายบุกเหมือนว่า สี่ ยู Tectonic สาม อาร์ ก็น่าจะเหมาะกว่าตัว Big Bang เจ็ด ยู แต่ เจ็ด ยู อาจจะเหมาะกับผู้หญิงเนาะผู้หญิงที่อาจจะแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะมาก เห็นมีบางคนก็ใช้ Big Bang เจ็ด ยู ในการบุกก็ตีได้ดีนะคะผู้ชายบางคนก็ยังใช้อยู่ตามก๊วน
ใช่ใช่ ใช่
เอาเป็นว่าถ้าบุกถ้าเทียบกับ Big Bang อ่ะ สี่ ยู ดีกว่า แต่ถ้า Big Bang เทียบกับ Tectonic สาม อาร์ ห้า ยู มันให้คะแนน Big Bang มากกว่าไหม
แต่ของพี่จะเทียบกับสี่ไงแต่ห้าถ้าห้าก็ใกล้ๆกันนะ
ใกล้กันเหรอ
ใกล้กันพี่ว่าใกล้กันแต่ถ้าสี่พี่จะชอบ Tectonic สาม อาร์ สี่ ยู มันแน่นดิ
อืมแต่ถ้าห้า
ผิวแน่น
ยู เทียบกับ เจ็ด ยู Big Bang ให้คะแนน Big Bang มากกว่า เพราะเวลาเหวี่ยงใช้แรงใช้แรงน้อยกว่านี่ก็เป็นคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเยอะๆนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะให้เรารีวิวตัวไหน หรือว่าอยากลองเปรียบเทียบสเปคตัวนี้กับตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาใต้ล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องไปแล้ว โอ้ยอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ